จากญี่ปุ่นเลย
สวัสดีค่ะ
ของฝากน้องกันครับ
อันนี้กับของฝากน้องบ่ค่ะ
ครับ
นี่พี่น้องเอ้ยมาอีกแล้วค่ะ ของฝากน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
อันนี้ Made in Japan
Made in Japan นี่ค่ะ
เป็นงานโอท็อปของ Japan นะครับซื้อไว้ตอนไปอยู่ญี่ปุ่น
เป็นสินค้าโอท็อปของ
ของญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับเป็นงานมือ
ว้าว งาน handmade ค่ะพี่น้องมาจากญี่ปุ่นเลย
ถ้าบ้านเฮาก็เปรียบเทียบกับเป็นเหมือนคล้ายๆผ้าบาติกอะไรทางนะคล้ายๆนั่นนะ
แม่นค่ะแม่นค่ะ
แต่วันนี้เอาให้เบิ่งต่อกันเลย
สุดยอดค่ะพี่น้อง ว้าว โอ้ย งามแฮงค่ะพี่น้อง
เอากลับหัวกลับหัว
อ๋อ เพิ่นเขียนอันนี้เอาเลยค่ะพี่น้อง
แมนมันเป็นงานฝีมือของญี่ปุ่นเป็นงานโอท็อปของ
ว้าวงานฝีมือของญี่ปุ่นค่ะ มาจากญี่ปุ่นนะคะ เป็นงาน handmade สินค้าโอท็อปจากญี่ปุ่นเลยค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวน้องสิเห็นบ่คันมาบ่
แม่นค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปพ้อกันญี่ปุ่นเนาะค่ะพ่อแม่
เดี๋ยวเอาไปให้น้องข้างใน
แล้วก็แม่นค่ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่เนาะค่ะพี่น้องอีหลา
หางรถตู้ครับมาเป็นขบวนแล้วหางรถตู้ครับ สวัสดีครับพ่อการชัยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลาน้อยมาดูแล้วคนมาน่ะ
สวัสดีครับทุกคน เบิ้งคนหางรถตู้ครับ
มา น่าเชื่อ
ศูนย์รวมยูทูบเบอร์ครับรถคันนี้มาแล้ว
เยอะมาก
พ่อเอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเบิ้งหางรถตู้ เบิ้งคนนะ
ยูทูบเบอร์กันอะไรแถวบ้านนี้
สวัสดีครับ
เกิดยังขึ้นครับเกิดยังขึ้น
มีเรื่องครับ
มหัศจรรย์ คนดังมากครับคนดัง
มีเรื่องครับมีเรื่องมีเรื่องมีเรื่อง หางรถตู้หางรถตู้จักมาแต่ทางใด
พอรถตู้
ควัน
คันนี้มาปุ๊บ
ควันเป็นจังสี่เลย
เกินปุยมุย
คัก คักอีหลีหางรถตู้ ปานว่ามันมีเรื่องกันรถ
ซุปตาบอก
ผู้ใดเอิ่นผู้ใดไป เดี๋ยวหนาคล้ายๆกันมาจำไม่ได้ ติดตามอยู่แม่ช่อง YouTube มาแล้ว สิกล้าลงรถบ่น่ะล่ะ
คนเดียว เยอะมาก คนหลาย ปลา
บาดโต
ไอ้ตัวยง
อ่อนซ้อน อะ เจ้าขาดคำหนึ่งนะพ่อใหญ่พ่อการเจ้าขาดคำหนึ่ง เจ้าขาด <laughs> แม่นแม่แท้บัดนี้ อ่า
ถ่ายรูปแล้วก็มีเมียเป็นบ่ เอาแบบนี้เด้อบัดนี้ ผู้ใดซื้อตั๋วแล้วจะเข้ามาถ่าย ซื้อตั๋วแล้วจะเข้ามาถ่ายบัดนี้ ผู้ละคนถ่ายรูปแล้วก็เมื่อ
บอเด้อบอเด้อ สองเขิน ปาด อ่อนซ้อนคนเด้บัดนี้ ว่าแม่นละมีแต่เจ้าของโมเมนตัวนี้ สวัสดีครับแม่สุภาพ นี่องค์หญิงไงบอกแม่บอกว่าองค์หญิงไง ครับ สุขภาพแข็งแรงนะแม่เด้อ <laughs> มา เอา บอกมาก่อนเลยครับบอกมาก่อน บาด ตาหักเลยเนาะ คือบ่คือโทรศัพท์ไอ้บ่คือในโทรศัพท์เวลา
เอายุติ อย่ามาพี่อย่าอย่า อย่า หลามาพี่มาพี่มาพี่มองแกล้งพี่มา
เออเลี่ยมนี่แสงได้อยู่ เบิ่งนี่แหละหน่อย มื้อนี้ คนมาถารับปาด เบิ่งได้พุ่นน่ะ เบิ่งผู้ติดตามกันนะฮะคือกัน เออ
เคยเห็นได้ดอกหอยพวกหมอลำเคยมีดอก
<laughs> คือดังเลยที่ พี่มอนอิง เดี๋ยวเซียวนี่ให้น้องเดี๋ยวฝากทายให้เด้อ
เปลี่ยนกันหลายคนดิ เราจะได้โอกาสแบบนี้เนาะ
แล้วโพดแล้ว
ขยายสังกะสี
อย่างน้อยอีหลาน ได้หลายนะ จับลูกไก่พี่จับหักแกน แต่ผู้อยากมาไทย
เจ็บหมุนวันขนาดนี้ได้นะ
ใต้น้ำเด้อใต้น้ำเด้อใต้แล้วออกไป
คนนี้ก็ ได้ตั้งที่
วันนี้เดี๋ยวถ่ายก็ รอบบ่ รอดีเจปุ๊บปั๊บ รอดีเจปุ๊บปั๊บต่างหากบ่ให้เพิ่นไทยไปก่อนบ่
ใช่ครับ
ไทยน้อง เดี๋ยวผมบอกว่า
โอ้ยปั๊บเพิ่นอยู่
พูดนะ
บอกกันเลยครับพี่น้องครับ
เบิ่งเอาโลดอันเนี้ย ขนาดพี่
เหยียบเล็บกันเหรอครับพี่น้อง
ขนาดพี่ภูมิใจยังเข้าใกล้บ่ได้นะพูดอยู่โหด
เหยียบเล็บกันเหรอครับพี่น้องตอนนี้ เลยครับเนี่ยอาญาครับซึ่ง
เอาโลด
คนมาหาน้องครับ
อันเนี้ย อ่ะ เออ อ่ะมอร์นิ่ง เดี๋ยวถ่ายเป็นวิดีโอก็ได้ครับเดี๋ยวเอาอันนี้ให้น้องถ่ายไปเรื่อยไปเรื่อย
ถ่ายต่อเลยเนาะพี่เนาะ
บอสมาหรือเปล่า
สนใจพ่อโจนะเด้อจ้าผู้
บอค่ะบอค่ะ
สนใจพ่อโจน้ำแน่
ไปงานนี้
โอ้ จากญี่ปุ่นเลยนะคะ
เป็นงานโอท็อปจากญี่ปุ่น คือช่วงไปอยู่ญี่ปุ่นซื้อไว้
อ๋อ ซื้อให้ยีหลาบ้าโถ มองกล้องนี้นะครับน้องอิงหนึ่งสองสาม เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวหนูขึ้นกล่องเพิ่นแป๊บนึงนะคะ ใส่ตะกร้าครับ
โอ้ยมันคือพับบงงามเลยเดี๋ยวพับงามก่อนเอามาใส่ให้
ได้จ้ะ
โอ้ยความหักความแพงคนมานะผู้ใดก็ได้สนใจบอสโจยเด้อก็เสียนนท์ทั้งรถพุ่นนะ อ่อนซ่อนไหล ตั้งแต่รถตู้เข้ามาก็นึกว่าสิมีเรื่องแล้ว
นี่ก็สนามปราบเทียนครับทุกตัวว่าก็อยากมาเลยที่สนามนี้ มาจากเด็กพ่อผมจะ อันนั้นอันนี้
อีกจักสาดผาแดงนาไอสิหากันไป เอาไว้สาย
อีกจักศาสตร์ก็ยังยืน อยากเกิดร่วมกันอยาก
ชาตินี้ขาดห่วงใจ สิทาสาใหม่ นา
ฟังอีหลาเช็คเศร้าเด้อ แต่ว่าที่นี่บ่รู้ว่า สิเป็นจังได ขอบคุณครับ
สิไทยมาไว้ดูแล ว่าแต่น้องให้เศร้าอ่อนแอ อายสิเทแค่หัวใจ
500ค่าโตค่ะ
จากเด็กเล่ามันวะเนี่ย
เอามาลอยได้ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อันผู้ใดสิหลอกก่อน อายเลยเหรอ ฮะ เดี๋ยว รู้เลย เพลงยังค่ะ